ก่อนเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกระทืบให้ผมด้วยนะครับ
กระทืบอะไร
กระทืบไลค์ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับโก๊ะบ่าตามเคยนะครับ
วันนี้ผมจะพามาตำมะละกอครับผมอันดับแรกเราก็ปอกเปลือกก่อนนะครับ นี่ครับ พอเราปอกเปลือกเสร็จเราก็จะมาฟักนะครับ ภาษาภาคกลางเขาก็จะเรียกว่ามาสับกันนะครับ นี่นะครับ สับไปเรื่อยๆครับ พอฟักเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมครับ เราจะใส่อะไรบ้าง ใส่มะเขือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมใส่ปาดใส่เลยครับมะเขือเทศครับมะเขือเขือ
หมักหลายใส่หลายๆครับมะเขือเทศ
หมักนาวหอมเป๋ไผ่หมักก็ใส่บ่ใส่ก็ได้ ถ้าใส่แล้วมันจะหอมก็ปาดใส่เลยครับ ตอนใหญ่ตอนน้อยแล้วแต่หมัก หมักอีปูก็ใส่อีปูน้ำครับนี่จักโตหมักหลายๆก็ใส่หลายๆ ต่อไปก็เตรียมครกครับ พริกครับพริกแห้งกับพริกสดครับผม ตำเลย กระเทียมใส่ลงไปหัวหนึ่ง ต่อไปก็ปรุงเลยครับผงชูรสหมักหลายๆใส่หลายๆใส่หลายแซ่บหลายปลาแดกตอน ใส่ปลาแดกตอนลงไปแล้วเราก็ขยี้ปลาแดกมันเละๆหน่อยครับ มันจะได้นัวต่อไปก็ไม้พิรมพรน้ำตาลหมักหวานก็ใส่หลายๆผมใส่พอดีบีบมะนาวลงปรุงเสร็จแล้วเราก็ตำผัดเลยอ้าวใส่ลงไปเลย ตำเลยครับ หอมดูสีสันครับ นี่พอเราตำเสร็จแล้วชิมหน่อย
อืมแซ่บโอ้ย แซ่บคักแซ่บคัก
ตักลงเลยครับ ดูสีสันครับดูสีสัน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ